สวัสดีครับผมหมอทอมนะครับวันนี้ครับจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกทานอาหารนะครับในมื้อแรกของวันนะครับต้องบอกงี้ฮะว่าโดยส่วนตัวของผมเนี่ยที่ผมแนะนำนะครับเพื่อนๆทั้งหลายหรือว่าคนที่อยู่ใน VIP Club หรือว่าคนที่อยู่ในเพจเนี่ยสำหรับการทานอาหารมื้อแรกเนี่ยนะครับควรจะเป็นอาหารที่ต้องดีต่อสุขภาพแบบสุดๆเพราะอะไรครับเพราะว่าอาหารมื้อแรกของเราเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าทั้งวันเนี้ย เราจะหิวบ่อยแค่ไหนสุขภาพเราจะดีแค่ไหนระบบเผาผลาญเราจะดีแค่ไหนนะครับ และโดยเฉพาะผู้ที่ทำ intermittent fasting นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยท่านไม่ได้ทานอาหารมา 8-12 ชั่วโมงนะครับหรือบางคนอาจจะเป็น 16 ชั่วโมงบางคนอาจจะเป็น 20 ชั่วโมงบางคนอาจจะเป็น 24 ชั่วโมงก็เป็นไปได้นะครับซึ่งนะครับในร่างกายของท่านเนี่ยกำลังบอกว่าต้องการนิวเทรียนหรือสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยในภาวะที่ร่างกายบอกว่าต้องการสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพจริงๆเนี่ยแล้วท่านไปทานอาหารที่ไม่ดีเนี่ยร่างกายจะแบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ร่างกายระบบเผาผลาญต่างๆนะครับก็จะแย่ลงไปเลยนะครับคือแย่แบบกว่าปกติอีกดังนั้นเนี่ยการที่ท่านจะมีสุขภาพดีได้นะครับหลังจากที่ท่านทำ intermittent fasting มาช่วงหนึ่งแล้วนะครับแล้วเริ่มทานอาหารมื้อแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้าสายบ่ายเย็นอาหารที่ท่านใส่เข้าไปจะต้องเป็นอาหารที่เขาเรียกว่า nutrient dense หรืออาหารที่มีสารอาหารที่เข้มข้นนะครับสารอาหารที่เข้มข้นไม่ใช่ calorie dense calorie dense นี่ก็คือสารอาหารที่มีแคลอรี่สูงแต่ไร้สารอาหารเช่นอะไรพวก calorie dense ก็เช่นพวก อาหารที่มีแป้งสูงน้ำตาลสูงเช่นพวกโดนัทเช่นพวกพิซซ่านะครับพวกนี้นี่ไม่ควรเด็ดขาดเลยนะครับในการเริ่มต้นมื้อแรกของวันนะครับอาหารที่ผมแนะนำให้เริ่มต้นมื้อแรกของวันจะต้องเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง ไขมันดีสูงทั้ง2อย่างนะครับไม่ต้องกลัวไขมันนะครับสำคัญมากๆร่างกายต้องการไขมันดีเนี่ยไปสร้างฮอร์โมนในร่างกายให้ท่านนึกสภาพว่าถ้าเราไม่มีตัวช่วยสร้างฮอร์โมนในร่างกายอ่ะชีวิตเรามันจะแย่ขนาดไหนเพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยควบคุมด้วยฮอร์โมนเนี่ยผมคิดว่ามากกว่า 80-90% นะครับดังนั้นฮอร์โมนผิดปกติเนี่ยชีวิตท่านแย่แน่ๆนะครับดังนั้นอาหารที่ผมแนะนำให้ทานเป็นโปรตีนสูงนะครับไขมันดีสูงเช่นอะไรบ้างนะครับเยอะแยะเลยนะครับเมนูไข่ท่านสามารถเลือกทานได้เลยไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มไข่ดาวไข่ตุ๋นไข่เจียวนะครับอะไรก็ได้แต่ว่าตัวน้ำมันเนี่ยอยากจะให้ใช้น้ำมันที่มาจากธรรมชาติเช่นน้ำมันมะกอก extra virgin น้ำมันมะพร้าวนะครับหรือว่าน้ำมันหมูน้ำมัน ที่มาจากสัตว์ที่มาจากธรรมชาติไม่ค่อยแนะนำน้ำมันพืชที่ผ่านกรรมวิธีเท่าไหร่นะครับนี่ก็คืออันแรกอันที่2อาจจะเป็นกลุ่มถั่วนะครับกลุ่มถั่วแอลมอนด์นะครับที่มีทั้งโปรตีนและไขมันดีสูงนะครับอันที่3อาจจะเป็นพวกกลุ่มกรีกโยเกิร์ตนะครับที่มีไขมัน นะครับดีด้วยนะครับ full fat นะไม่เอา low fat นะครับแล้วก็มีโปรตีนสูงด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำตาลต่ำนะครับกรีกโยเกิร์ตที่แนะนำนะครับควรจะมีน้ำตาลต่ำกว่า5กรัมนะครับแล้วก็เป็นรสธรรมชาติไอใส่รสผลไม้ต่างๆนี่ไม่เอาเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยน้ำตาลประมาณ 10-20 กรัมไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะครับสำหรับผมผมไม่ทานเลยนะครับก็ลองทานกันดูนะครับส่วนพวกสลัดผักก็ดีนะครับสลัดผักก็แนะนำเป็นสลัดผักแป้งต่ำนะครับน้ำสลัดถ้าเป็นน้ำสลัดแนว ketogenic diet หรือ low carb diet เนี่ยก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับก็คือน้ำตาลต่ำๆนะครับ ตัวสลัดผักนะครับก็เน้นพวกผักใบเขียวนะครับผักหัวก็น้อยๆหน่อยนะครับทานได้แต่น้อยๆหน่อยนั่นเองนะครับใครก็ตามพยายามเริ่มต้นมื้ออาหารด้วยผลไม้นะครับมักจะลดความอ้วนได้สำเร็จค่อนข้างยากไม่ใช่ลดไม่ได้แต่ท่านต้องออกกำลังกายพอสมควรเลยนะครับแล้วก็บางทีทานหวานมากเกินไปร่างกายเนี่ยอย่างที่บอกครับถ้าได้รับแคลอรี่ได้รับสารน้ำตาลมากเกินไปแต่ว่าโปรตีนกับไขมันไม่พอเนี่ยท่านจะหิวไปทั้งวันและการควบคุมน้ำหนักของท่านเนี่ยก็จะค่อนข้างทุกข์ทรมานแล้วก็มักจะไม่ประสบความสำเร็จครับและน้ำตาลที่มาจากผลไม้เนี่ยถ้ามันมากเกินไปนะครับก็จะทำให้ไขมันเกาะตับของท่านได้โดยง่ายด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นลองนำไปใช้กันดูครับสำหรับการเริ่มต้นทานอาหารมื้อแรกเลือกทานอาหารมื้อแรกให้ดีต่อสุขภาพจริงๆมื้อไหนก็สำคัญทั้งนั้นนะครับแต่สำคัญที่สุดคือมื้อแรกนะครับมื้อแรกของท่านจะเป็นเวลาไหนก็ได้เช้ากลางวันเย็นนะครับแล้วแต่ว่าวิธีการทำ intermittent fasting ของท่านเป็นอย่างไรนั่นเองครับ